สบายดีป้าลุง สบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนเนาะ มื้อนี้ก็เข้ามาช่องน้องดำลุงเอ้ย มื้อนี้ก็มา น้องดำก็ได้เข้ายาวิตามินเนาะลุงเอ้ย นี่ สามันกันนี่ เฮาก็สิยังบ่ได้สูงดอกลุงเอ้ย เพราะมันยิงขึ้นสูงแล้วมันเจ็บ น้องดำก็ได้เข้าน้ำยาวิตามินเนาะลุงเอ้ย เพราะว่านะ แม่บ้าคนสวยทางเมืองนอกเพิ่นบอกให้ใส่ลุง เพิ่น ผู้ลาวฝากเงินมาให้ 5,000 นั่นแหละลุงเอ้ย กะน้องก็เอาน้องพร้อมลุงเอ้ย กวน กะพ่อน้องดำกะดำนา แม่น้องดำกะดำนา น้องกอดกะไปโรงเรียน น้องยองกะดำนา ทั้งกล้าทั้งไถน้องยอง ว่าติงแฮงก็บ่ได้ลุง มันเจ็บ ตวดตวด เจ็บไปตามเส้นตามเอ็น กะทางหลังก็สิเป็นท่งไฮ่ท่งนา อยู่เถียงคือเก่าเลย อยู่เถียงไฮ่เถียงนา เพิ่นว่าประมาณ 11 โมงยังสิเบิด ว่าถุงน้ำเกลือกะ 500 ซีซี ป้าลุงเอ้ย น้องดำใส่เบิ่ง ขอโทษขออภัยนำหลายๆ นี่ป้าลุง นี่ นี่ งอยเม่นอยู่เทิงเลย ขอโทษขออภัยนำหลายๆ น้องดำก็ใส่ขาตั้งกล้องเนาะ เพราะว่ามือเดียวมันจับบ่ได้ กล้องกะ น้องดำก็ดำนาพู้นแหล้ว ทางหลังก็เป็นท่งไฮ่ท่งนา นาเจ๊ดำ เด้เถียงเพิ่นน่ะ เห็นอยู่บ่ลุง กะใกล้ๆ กันดอกนาเพิ่นกะ ข้ามฟากห้วยไปกะเห็นอีกนาโตที่สองเพิ่น ว่าติงแฮงบ่ได้เด้อป้าลุงอันนี้ ว่ามีแต่ได้เอาอันหมอนยิงขึ้น ต้องได้ใส่แบบว่า เลือดจาง ใส่ยาวิตามิน แล้วก็จ่อย ประมาณนี้แหละ เพิ่นบอกให้ใส่เนาะ เพิ่นให้ใส่เบิดทุกคนนะ แต่ว่าพ่อน้องดำยังคาดำนา แล้วก็แม่น้องดำก็ยังคาดำนา บางมื้อเพิ่นคาน้อง เพิ่นให้ใส่น้องยอด พ่อน้องดำ น้องเอิง น้องยิ้มนี่ ใส่กินเอา เพิ่นว่า แนวใส่กะเจ็บเติบเด้อ เวลาใส่กับเพิ่น หมอเพิ่นก็เมือละ ป้าลุงอาจสิฮู้เด้อ หมอเพิ่น แบบว่าหมอเพิ่น ติบข้าวก็ลงมากินอยู่ ได้คนงานคนหนึ่งอีกแล้วป้าลุง คนหนึ่งวะ คนหนึ่ง คนหนึ่งป้าลุงเอ้ย ก็คือเขามาหลกกล้าให้ วันนี้เพิ่นได้ 110 มัด ไล่รวมเป็นเงินกีบก็ 110,000 มัดละ 1,000 กีบ โอ้ น้องยอดตีรถไถขึ้นอีกแล้ว ขี้คร้านเนาะ อันนี้น้องดำนอนเด้อป้าลุงเอ้ย น้องดำก็เอาพอ แบบว่า ยังกระชูงน่ะเจ็บ เจ็บลุงเอ้ย แบบว่าแทง ตอนแทงเข้าเจ็บแฮงกว่านี้ เพราะมันเป็นเข็มเหล็ก อันนี้มันเป็นเข็มยาง ลุงเสียบนี่เลย ใส่หมอนนูนขึ้นไปประมาณสองอัน นี่ แล้วก็อย่าลืมฝากเบิ่งฝากชมช่องน้องดำนะป้าลุง เป็นกำลังใจให้น้องดำแน่ นำแน่ป้าลุง โอ้ เพิ่นงงๆ สามคน น้ำฝายก็หลาย เพราะน้ำอยู่นี่ก็หลายป้าลุงอะ น้ำเป็นแถวลงไป นาก็เฮ็ดหลายเติบ ว่าพ่อน้องดำว่าคันเฮ็ดบ่แล้วก็สิปะเมี้ยน บางคนก็เจ้าก็แล้วไปนำแล้วป้าลุงเอ้ย น้องดำตี้ยังบ่เคิ่ง เคิ่งก็ยังบ่เคิ่ง เพิ่นน่ะก็มาใส่หว่าง 8 โมงนี่ป้าลุงอะ ใส่อันนี้ เพิ่นน่ะก็เมือนี่ ก็คือแพทย์หมอลีซอ ที่เพิ่นเฮ็ดคลิปยูทูบลงหั้นแหละ เพิ่นก็ถ่ายน้องดำไปเบิ่งอยู่ ถ่ายแบบว่า ใส่สโลมเสียบใส่ เจ็บขนาดป้าลุง ตอนนั้นบ่ทันได้มีขาตั้งกล้องเด้ เพิ่นวางใส่อันหมอนเอา แบบว่ายาวิตามินเนาะ มันเป็นกล่องสีเหลือง จั่งใดก็อย่าลืมฝากเบิ่งฝากชมเป็นกำลังใจให้ช่องน้องดำนะเด้อป้าลุง เดี๋ยวน้องดำสิให้เบิ่งกล้องหลังป้าลุงเอ้ยบัดนี้ ไปดูกันเลย นี่จะเป็นกล้องหลังป้าลุง งอมๆ อยู่ นี่ป้าลุง งอม น้องยอดกับพวมคาดนาดีนะ สามคนทั้งหมด น้องยอดกับพวมคาดนามา นั่นแหละป้าลุง พ่อแม่เพิ่นบอกให้ใส่ป้าลุงเอ้ย น้องดำก็เลยใส่ แต่กี้น้องดำก็บ่อยากใส่ดอก เพราะว่าบ่เคยใส่จักเทื่อ มันเจ็บ สักนี่น้องดำเคยสักป้าลุง น้อง นี่แหละป้าลุง สิเป็นหน้าแถวขึ้นมาเลย แถวกะลงมาฮอดไฮ่ใหญ่ 4 ไฮ่ 3 ไฮ่ เร่งเป็นเร่งป้าลุงเอ้ย บางคนเขาเจ้าก็แล้วแน่บ่แล้วแน่ แบบว่า พอน้องยอดก็เจ็บขาป้าลุงเอ้ย เพิ่นเป็นหยัง เจ็บขา น้องก้อยเพิ่นก็ไปโรงเรียน น้องยอดก็เจ็บขา ดำนาก็บ่อยากได้ เจ็บขาแฮงเพิ่นว่า แต่เพิ่นบ่พัก เพิ่นมีแต่ดำอย่างเดียว เพิ่นบ่พักเนาะป้าลุงเนาะ เพิ่นบ่ค่อยพักดอก เพิ่นเฮ็ดเวียก มีแต่อยากฟ้าวอยากแล้วนะป้าลุงเอ้ย ไผก็ฟ้าวอยากแล้วคือกัน เร่งเป็นเร่ง จวดเป็นจวดป้าลุงเอ้ย ต่อป้าลุง ทางน้องดำเนาะ เจ็บมาก เจ็บป้าลุงเอ้ย แบบว่าเจ็บแฮงอีหลี คนบ่เคยใส่ก็เป็นแบบนี้แหละ เขาสักนี่น้องดำสักได้ป้าลุงเอ้ย เจ็บก็บ่ทันมือน้องดำดอก ส่ำนี้ เจ็บก็พอปานนั้นแหละ ส่ำมดกัด มดอันนั้นเด้ มดลิ้นกัด เจ็บส่ำนั้นแหละ ก็บ่เป็นหยังดอก เฮาก็บกลงหลายเติบลุงเอ้ย สักนี่แฮงก็เจ็บกว่านี้อีกลุง ป้าลุง มาฮอดนี้เฮาก็สิได้สมมาพาควรกับคลิปน้องดำ ฝากเบิ่งฝากชมช่องน้องดำนั่นแหละป้าลุง ขอบคุณล่วงหน้า ไปแล้ว สบายดีป้าลุง